พระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามเรามีปัญหาพระองค์บรรเทา ทรงบรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่งหู แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหวจะไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไปสู้สู้ ของพระเยซู
เอเมนพี่น้องเราจะมีกำลังมากขึ้นทุกวันในพระเยซูของเราเอเมนไหมครับเอเมน
สมกับเรื่องราวสรรเสริญพระองค์ถึงแม้ในวันจะนางกบเรา
เราต้องรู้จักฤทธานุภาพของพระเจ้าก่อน เพราะอะไรเพราะว่าพอเรารู้ว่าฤทธานุภาพของพระเจ้ามีแค่ไหน มันจะช่วยขยายความเชื่อของเราและทำให้เรา ที่จะ ได้รับการสำแดงของพระเจ้าในเรื่องนั้น
เกมแรกนะพี่น้องก็จะเป็นเกม ทำให้ผมดู เหมือนอยู่นะ โอเค เอาละ นั่นแน่เอาไป หนึ่งท่า สองท่า สองท่านะครับส่งจากนี่ไปถึงนู่นครับได้ท่านี้มาหนึ่งสองสาม เอา อ้าว ใครโดนใครโดน เอามายุบแย่ แหละ ปึ๊บปึ๊บ ตอบได้เลยครับ ปอบ เริ่มต้นกระต่าย เดินทางผ่านหุบเขาเมาจุราชไปเรื่อย โดนผีปอบอยู่ตรงไหนไม่รู้กลืนกินไปถึงนู่นจากกระต่ายกลายเป็นผีปอบไปซะแล้ว ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกฉันเก่งฉันเก่งหรือเปล่าไม่รู้ใครเก่งอ้าวใครเก่ง ตอบ ใช่ไหมครับ
ไม่ถูก
ไม่ถูกขี้โม ตามเริ่ม แตงโมไม่ถูกไม่ถูกนะครับไม่ถูกนะครับไม่ถูก
อยู่ในเรือเราจะยินบ่พายเราจะพายกลับบ้านพายกลับพายกลับบ้านพายกลับ พายกลับบ้าน
มาสการพระองค์ ให้ร้องสรรเสริญพระนามพระองค์ ทุกสิ่งที่หายใจจงสรรเสริญพระเจ้า อาเมน
พระเจ้า จะทำทุกอย่างในชีวิตของท่านพระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูทรงเหมือนเดิมในเวลาวานนี้วันนี้และต่อต่อไปเป็นนิจแปลว่าสิ่งที่ท่านเห็นพระเยซูทำในพระคัมภีร์พระองค์ยังทำวันนี้ได้ถ้าท่านเชื่อ โลกฝ่ายวิญญาณทำงานผ่านความเชื่อ ถ้าแม้ว่าคืนนี้เมื่อท่านได้ฟังเทศนาและหลังจากนี้จะมีการใช้ของประทาน ถ้าพระเจ้าพูดบางอย่างกับท่าน แล้วถ้าท่านไม่เชื่อฟังผมดีๆฟังผมดีๆถ้าท่านไม่เชื่อ ทำไมท่านไม่เชื่อรู้ไหม เพราะท่านเอาเหตุผลอย่างโลกนี้ไปอธิบายสิ่งที่พระเจ้าพูด
จะไม่เป็นอะไร เขาจะไม่เป็นอะไร เขาจะน่ารัก พระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังดูแลอยู่ พระเจ้า บอกเดี๋ยวพระเจ้าจะเอาความกลัวออก จะรับ สุขภาพดี พระพร เราให้พูดคำนี้ว่า คำสาปแช่ง หรือการบกพร่อง หรืออะไรที่มาจากกรรมพันธุ์ จากพันธุกรรมจะถูกตัดออกทั้งหมด พระเจ้าบอกว่าไม่ใช่การบังเอิญ ไม่มีอะไรบังเอิญ แต่พระเจ้าเป็นผู้ที่ให้เกิดมา พระเจ้าให้เขาเกิดมา เขาจะครบ เข้าใจไหม ทุกอย่างจะครบบริบูรณ์ เขาจะไม่เป็นอะไรเลย เขาจะเป็นอัจฉริยะ ทุกวันให้ชื่นชมยินดี หรือว่าคิดจะติดต่อหรือคิดจะอะไร หรือว่าจะมีคนมาติดต่อ แต่ว่าพระเจ้าบอกว่าเดี๋ยวพระเจ้าจะทำแบบพิเศษ พระเจ้าจะทำอย่างอัศจรรย์ พระเจ้าจะนำอย่างอัศจรรย์ อย่าท้อใจ ท้อได้แต่ไปต่อ เพราะว่าพระเจ้าจะสนับสนุน ให้พอเห็นนกก็ต้องคิดถึงคนที่ให้เรามา ก็เลยอธิษฐานเผื่อทุกวัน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  นี่เป็นคนที่ฉลาดมาก
ผมเชื่อว่าทุกคนรู้ว่าพระเจ้ามีอยู่จริง และทรงพระชนอยู่และอยู่ที่นี่ ถ้าพระคัมภีร์ไม่โกหกและพระคัมภีร์ไม่เคยโกหก บอกว่าพระเยซูยังเหมือนเดิม เราคาดหวังได้เลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์มันสามารถเกิดขึ้นกับเราในคืนนี้ได้ 55 ข้อ 11 อิสยาห์บอกว่าคำของเราที่ออกจากปากของเราจะไม่กลับมาสู่เราเปล่าจนกว่าจะเกิดผลตามที่เราดำริไว้หมายความว่าอะไรหมายความว่าทุกถ้อยคำที่พระเจ้าพูด มันจะเป็นจริง
ถ้าสัญญาได้สิทธินั้นอย่างนี้จะมีลูกแน่ๆ
1 2 3